เอาชีวิตรอดใน Minecraft 1 วัน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดไม้แล้วก็ได้ไปแอกมานะครับ ต่อไปผมก็จะหาอาหารโดยการเอาหมูตรงหน้าแม่งเลยเนี่ย ผมเล่นในมือถือนะเลยจะขยับยากหน่อย เวลาท่าเดินผมก็จะแปลกๆนี่ ตุบแม่งก็ไม่โดนด้วย ขนาดหมูตัวเดียวกูยังเอาแม่งไม่ลงเลยเนี่ยผมก็ฆ่าหมูได้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนดูนี่ดิครับ ผมเจอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย สงสัยนะเราต้องเข้าไปดูหน่อย จะม้าก็ไม่เชิง จะลิงก็ไม่ใช่ ดูหน้ามันดินี่มันตัวเหี้ยเอ้ยเหี้ยมันปล่อยเหี้ยอะไรมา รู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยแล้ว ผมต้องชิงฆ่าแม่งก่อน เอาไอ้เหี้ย เอากูขี่หลังมันได้ไงอะเฮ้ย เอ้าเชี่ยมีหัวใจด้วยไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย เอาแล้วกูลงไงอ่ะ เอ้ากูลงไง อ๋อคนนี้กูก็ฆ่าแม่งเลยไอ้เหี้ยทุกคนผมมาเจอเชี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ต้นไม้ล้มเหรอ เฮ้ย Minecraft แม่งอัปเดตมันมีต้นไม้ล้มด้วยเหรอเนี่ย ดิ แม่งล้มอย่างนี้เลยเฮ้ยเหตุการณ์ธรรมชาติจากผู้สร้างเดินอยู่ดีๆเจอเรื่องแปลกและ Minecraft ที่ทำให้กูตกใจได้ตลอดตรงที่มันอยู่ตรงกลางบ่อน้ำมันคืออะไรอะทุกคนดูดิลองกระโดดลงไปดูกันแป๊บนึง กระโดดแม่งเลย เฮ้ยมันดูดลงไปว่ะอ๋อมันมีอะไรเนี่ยลาวาอยู่ใต้น้ำเอาเฮ้ยเอาไอ้เชี่ยมันดูดกูไอ้สัตว์เฮ้ยมันดูดกูเอาเฮ้ยกูขึ้นไงอ่ะเฮ้ยเอ้ยกดอย่างงี้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโง่กดด้านขวาตั้งนานไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยเกือบตายห่าแล้วกูเกือบจมน้ำตายตอนนี้ก็เป็นเวลาที่มืดพอสมควรแล้วนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลยผมเลยทำการจะสร้างบ้านชั่วคราวไว้ก่อนตอนกำลังจะสร้างก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมสะดุ้งอีกว้ายตัวเหี้ยอะไรไงเหี้ยไปไกลๆตีนกู เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยลูกซอมบี้ขี่หลังซอมบี้ Minecraft มันอัปเดตเหี้ยอะไรกูเล่นเนี่ยต่อมาผมก็รอดตัวมาได้นะผมรีบปิดหลังคาเลย ฟังเสียงที่มันโหยหวนผมคิดว่ามันมืดเกินไปนะผมเลยหาไฟปักให้มันสว่าง จังหวะนี้ไม่มีหาอะไรทำนะครับผมเลยขุดดิ่งลงไปข้างล่างเลยขุดลงมาเจอถ่านอย่างเยอะโคตรโชคดี ทุกคนเคยเป็นแบบผมไหมถ่านเยอะไปแม่งก็ไม่ดีเนาะกูขี้เกียจขุดแล้วไอ้สัตว์กูขึ้นแล้วแค่นั้นแหละถ่านแม่งเยอะชิบหายกูขุดแม่งยังมีกูละท่อขึ้นมาผมก็เจอสองพ่อลูกเชี่ยนี่อีกแล้วนะดูแม่งเกาะหลังกันดิแล้วแม่งยังถือบล็อกอีกไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น เฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ถือบล็อกก็แค่ลูกขี่หลังอีก ฆ่าแม่ง มา ฆ่าแม่งฆ่าแม่ง ฆ่าแม่งไอ้เด็กกำพร้าไปไกลตีนกูไปปิดก่อนไอ้เหี้ยนี่อันตราย